สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเสนอผลงานนะครับ ใครจะสร้างบ้านหรือต่อเติมงานเล็กงานน้อยเราก็รับนะครับ ไม่ว่าจะทำห้องหรือทำอะไรจะกั้นห้องจะทำห้องน้ำอะไรเราก็รับหมดนะครับ จะงานเล็กงานใหญ่เราก็รับนะครับ อันนี้ละ เดิมทีเป็นห้องใหญ่แล้วเราจะกั้นห้องนะฮะให้มัน เป็นอีกห้องหนึ่งโอเค ครับ อันนี้เป็นห้องนอนหนึ่ง ลูกค้าอยากได้ห้องน้ำในห้องนอนเราก็รับทำนะครับเราก็เจาะมาทำให้ดูแนวกว้างนะครับ ห้องน้ำ ในห้องนอนนะฮะ เป็นประมาณนี้